อยากแชร์นิดนึงค่ะพี่นัทเรื่องของการทำงานนะคะสำหรับ คือ ตักจะบอกว่าเข้ามาวันนี้ค่ะเป็นครั้งที่3นะคะแล้วก็เข้ามาแบบงงๆว่าไอ้การบ้านเนี่ยยังไงค่ะแต่ว่าไม่ว่าครั้งที่แล้วค่ะส่งการบ้านผิดแต่ว่าตั้งใจทำมากเพราะว่าหามาเยอะมากสิ่งที่อยากแชร์เพื่อนฟังว่าการทำการบ้านนะคะมันทำให้เราเห็นจริงๆค่ะจากที่เรามีความรู้สึกว่าเราตระเวนดูอะค่ะเราเจอไม่เยอะแต่ปรากฏว่าพอเราเช็คจริงๆอะค่ะใน อินเทอร์เน็ตอะค่ะมันมีบ้านเยอะมากค่ะบางครั้งเจ้าของขายแล้วเราตระเวนดูทำไมฉันไม่เห็นเลยเขาไม่ติดป้ายหน้าบ้านก็มีค่ะแต่ว่าเขาขายเองเขาก็ไปขึ้นอยู่ในออนไลน์ซึ่ง เหล่านี้ค่ะคือเงินของเราทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็การที่เราได้แบบว่าลงมือทำการบ้านอะมันทำให้เราเห็นโลกเห็นตลาดเห็นอะไรกว้างมากขึ้นถ้าเรารู้แต่ทรัพย์ของเราคนเดียวอะค่ะ ตั๊กมีความรู้สึกว่าเราก็รู้สึกว่ามันดีที่สุดอะทำไมมันถึงจะขายแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราไปเห็นของชาวบ้านเขาอะ ใช่มัน reasonable เป็นยังไงยิ่งการทำการบ้านมากขึ้นมันทำให้เราเปิดโลกมากขึ้นจากเดิมอะค่ะที่เรารู้สึกว่าเว็บนี้ มันอาจจะลงโฆษณาที่เว็บแค่นี้นะแต่พอเราได้ทำการบ้านนะคะเราเจาะแต่ละเว็บแต่ละเว็บแต่ละเว็บนอกจากเราเห็นโฆษณาแต่ละเว็บเราได้เห็นคอนเทนต์การเขียนคอนเทนต์ได้หัดสังเกตว่าใครเป็นนายหน้าใครเป็น owner เขียนประมาณไหนแล้วดึงดูดน่าอ่าน เห็นทุกอย่างเลยค่ะจะบอกว่า ไม่น่าเชื่อค่ะการแค่ทำการบ้านในตารางแผ่นเดียวเนี้ยค่ะมันทำให้เราเข้าใจลูปของการทำอาชีพนายหน้ามากขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยอยากแบบเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เข้ามาใหม่ว่าลองทำการบ้านค่ะแล้วเราจะได้เหมือนกับเรียนรู้ด้วยตัวเองเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะขอบคุณพี่นันนะคะ